จะเป็น motion ของมันนะมันจะขยับแขนขยับขาบนกับที่ ด้วยงานที่
Test นะครับ test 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 1 test 2 test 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 เสียงครับ
test นะครับ test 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 1 test 2 test test
โอเค น่าจะ เรียบร้อยนะครับ ก็ ไลฟ์นี้นะครับ ไลฟ์ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้มา สอน render หรืออะไรนะครับ แต่จะมาพาดูโปรแกรม render นะครับที่อัปเดตกันมาในช่วง อาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีอัปเดตหลายตัว แล้วก็อัปเดตกันเรียกว่าเหมือนจะแทบวันต่อวันเลย ก็คือเอามาขี่กันน่าดูเลยนะครับผม ก็จะมาไล่กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมา บอกถึงความน่าสนใจของตัวใหม่ๆที่มันออกมานะครับผมไปเริ่มที่ ตัวแรกครับจะเป็น V-Ray 5 นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ผมลงคลิปไปเป็น teaser ที่เขาปล่อยออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาปล่อยออกมาก็คือตัวเต็มนะครับ ก็คือสามารถไปดาวน์โหลดได้ในเว็บของเขาเองเลยนะครับผมก็ใครสนใจก็ไปดู ใน เพจของ V-Ray หรือ ในช่องของ V-Ray ได้นะครับ ไปเริ่มดูกันนะครับ มี Real Time Render นะครับ ก็ น่าจะดีขึ้นจาก เวอร์ชัน4 นะครับ หรือ V-Ray Next นะ เท่าที่ผมดูมานะครับเนี่ยครับ เนี่ยนะมีการแบบเหมือนพวก Lumion พวก Enscape นะครับ เนี่ย Workflow นะครับ Render ตัว Engine ใหม่น่าจะ เร็วขึ้นนะครับ เวลาปรับเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับ จาก ที่เขา present มานะครับผมUVW นะครับผม พวก Line Match พวกนี้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ถือว่าดีเลยนะครับผม มีการเล่น contour ด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับใน teaser คราวที่แล้วนะครับก็มีนะครับ การปรับแต่งบรรยากาศนะครับเหมือนทำได้ง่ายขึ้นมีการให้ preset มาด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นข้อดีนะครับที่แบบ มือใหม่น่าจะสนใจ หันกลับมาใช้ V-Ray กันนะครับผม Mosaic Sky โอเค โอเค ตัวนี้นะครับหน้าตาของ หน้าตา interface หน้าโปรแกรม Render เนี่ย เหมือนจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมเนี่ยดูเหมือนทางฝั่งของ 3D Max มากยิ่งขึ้นนะครับ มีหน้าตาเปลี่ยนไปมีการนำ Light Mix เข้ามาใส่ด้วยนะครับ โอเค หน้าตาการตั้งค่านี้เริ่มจะเหมือนของ 3D Max แล้วนะครับ ปรับ curve ได้นะจบงานได้ใน ตัวโปรแกรมจริงๆมันก็ทำได้นานแล้วนะครับแต่ คนจะไม่ค่อยใช้นะครับตัวผมเองก็จะไม่ค่อยจบงานในโปรแกรมของมันด้วยนะครับ Could be Render Beyond เนี่ย ใครสนใจก็ ไปลองโหลดตัวทดลองมาได้ในเว็บ ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับผม โอเค จบไปกับ V-Ray นะผมก็ว่าการอัปเดตเท่าที่ดูนะครับเท่าที่ผมดูแล้วก็เท่าที่จับใจความได้นะก็จะมีในเรื่องของ ตัว Real Time นะครับตัว Real Time Render นะครับที่ ทำได้ดีขึ้นนะครับมีการ movement การเคลื่อนที่เนี่ยเหมือนของพวก Enscape Lumion มากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึง workflow ในการทำงานการปรับอะไรเนี่ยน่าจะดีขึ้นน่าจะเร็วขึ้นนะเท่าที่เขา present นะครับผมแล้วก็ Material นะครับการจัดพวก UVW นะครับที่เวลาเราจัด ของเดิมเนี่ยเราต้องทำใน SketchUp อันนี้ มีเหมือนทำให้เลือกมาให้ Random มาให้ครับส่วนอันนี้จะเป็น Contour นะครับพวกเรื่องเส้นต่างๆนะครับ Light Gen นะครับไอ้พวกนี้ มันจะเป็น preset ที่อาจจะไม่ใช่ preset อาจเป็น guideline นะครับที่โปรแกรมมีไว้ให้นะครับว่าถ้าเราต้องการแสงช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรเงี้ยแสงจะเป็นประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับถ้าที่ดู ครับอันนี้ก็จะเป็น dirt นะตัว dirt texture นะตัว คำสั่ง dirt เนี่ย บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีนะครับ จะเป็นการจัดการกับพวก แสงอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์นะครับ จัดการโดยปกติพวก sun พวกพระอาทิตย์นะครับ ทิศทางพระอาทิตย์นะครับ ของ V-Ray Next หรือ 4 เนี่ยหรือตัวก่อนๆเนี่ยเราจะจัดการในตัวของ SketchUp นะครับ แต่นี้เขาเอามารวมในตัว V-Ray เลย จะเป็นเหมือนของฝั่ง 3D Max แล้วครับ ต่อไปในเรื่องของหน้าตา interface นะครับเนี่ย เท่าที่เห็นนะครับ ก็คือเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ เหมือนจะเป็นเหมือนของ 3D เลย นะครับ มี Light Mix เข้ามา มี ต่างๆเข้ามานะครับ Atmosphere ก็ดูเหมือนจะทำได้ดีขึ้นนะ ก็ V-Ray จะเป็นเท่านี้นะครับ ตัวต่อไปไปดูที่ Lumion นะครับ หรือ Lumion 11 นะครับ ตัวนี้ ครับ ไปชมเลยนะครับ
I feel proud that I've been able to bring 2D spaces to life.
Present ดูดีดูดีมากครับ
I definitely believe that light and emotion are the two most important things.
สำหรับตัว Lumion นะ ดูดีทุกเวอร์ชัน เลย
There's no
นะครับ แต่ ว่า
imagining what it could be. It's point, click, apply, done.
ความแตกต่างจากเดิมเนี่ย ผมดูแล้วยังไม่ค่อย
And it makes those really long days at work a lot more fun.
มีอะไร แตกต่างมากเท่าไหร่นะครับ โอเค มีการแบบ render รูปด้านได้แล้วนะครับผมแบบว่า รูปด้านรูป top นะสำหรับงาน present น่าจะชัดดียิ่งขึ้นนะโอเค มีการเล่นลายเส้นด้วยนะครับ พวก top view อะไรเนี่ย โอเค มีพวกโมเดล character ใหม่ๆนะครับ โอเค เราสามารถดีไซน์ material ได้นะ แล้วก็มี mat ใหม่เพิ่มเข้ามา ค่อนข้างสวยนะครับ โอเค car รถใหม่นะครับ car paint material car paint นะครับ รวมถึงมีการเพิ่มของตัวไฟล์ nature detail นะ ก็คือพวกต้นไม้ที่มันมี detail เพิ่มเยอะขึ้นนะ สวยเลยนะ โอเค Light Sync ตัวนี้น่าจะทำได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงเพิ่มโปรแกรมอื่นๆด้วยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ มีเพิ่มเข้ามาเยอะเลย ตัวนี้ นะครับพวก เอฟเฟกต์กระทบเวลาฝนตกอะไรพวกเนี้ย นี่ flare นะครับ โอเค อันนี้น่าเป็นจุดขายแล้วก็จุดหลักที่ทำให้คนมาใช้ Lumion ก็คืองาน landscape ใหญ่ๆนะครับ ที่มี street mat พวกเนี้ย มี library เพิ่มมากว่า 2,000 กว่าอันนะครับผม พวกโมเดล library ต่างๆนะครับ6,000 กว่าอันนะครับโทษที เราสามารถ custom IES ได้แล้วนะครับผม ต้องดูว่าจะเพิ่มแบบของ V-Ray ได้ไหมที่แบบมีไฟล์ IES พวกนี้ เอามาใช้ได้หรือเปล่า ต้องรอดู ก็ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใครที่มีงบประมาณก็ ไปจับจองได้แล้วนะครับ Lumion 11 หรือจะโหลดตัวทดลองมาลองก่อนก็ได้นะครับ โอเคนะตัว Lumion 11 ก็
2D spaces to life.
ถือว่า มัน การ present ของเขาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เหมือนอลังการน่าดูนะครับ ก็จริงๆตัว Lumion นะถ้าเราดู present เปิดตัวของเขาเนี่ยมันจะดีแทบทุกโปรแกรมเลยแบบว่า เพราะทุกเวอร์ชันเลยนะครับที่มันจะดีพอออกมานี่แบบ ภาพนี่แบบสวยสมจริงมากๆ แบบว่าสุดมากๆ แต่ว่า ถ้าดูใน detail ของการอัปเดตจริงๆอ่ะจะไม่ค่อยมีการอัปเดตอะไรมากมายเลยนะครับผม Engine ก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็ยังไม่รองรับตัว RTX เหมือนเดิมนะครับ ที่โปรแกรมอื่นๆนะครับเริ่มหันไป ให้ความสำคัญกับ RTX แล้วนะครับ ที่จะมีอัปเดตใหม่ก็คือ จะมีเรื่องของพวก กราฟิกนะครับที่มีสามารถ render พวก Top View พวกรูปด้านรูปอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ พวกงานเส้นงาน present พวกนี้จะช่วยเพิ่มนะครับ แล้วก็ ตัวโมเดลที่เป็นโมเดล character โมเดลคนก็จะมีเพิ่มมานะครับ รวมถึง ตัว Material นะครับ มีการอัปเดตนะก็อัปเดตทุกครั้ง แล้วก็โมเดล car Material car Material รถพวกนี้ก็อัปเดต รวมถึงตัวต้นไม้ ต้นไม้ที่มันกินสเปคเครื่องหนักๆครับ จะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเนี่ยเท่าที่ดูนี่แบบอลังการมากๆเลยสุดๆ จริงๆนะครับ สำหรับงานตัว Landscape เนี่ย Lumion นี่สุดที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ดูเนี่ยดูดิ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตตัว Light Sync นะครับ น่าจะ sync ได้ดีขึ้นนะครับ น่าจะเสถียรมากยิ่งขึ้น รวมถึงตัว เอฟเฟกต์ฝนนะครับ ที่ เวลาฝนตกพวกตามกระจกเนี่ย อันนี้ช่วยให้สมจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ มี flare นะไฟนะครับ อัปเดตไฟ นะครับ แล้วก็ มีการอัปเดต 3D Street Map นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิด ใครที่ใช้ของแท้นะครับ ถึงจะได้ใช้นะครับ จริงๆ มันมีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่แล้วแล้วนะครับ ที่มี Street Map ก็คือความหมายของตัว ฟังก์ชันนี้คือเราสามารถไปเลือก อย่างเช่นเราทำงานใน location ไหนเนี่ย เราสามารถไปเลือกจุดนั้นนะครับ แล้วก็ Import โมเดลแบบในจุดนั้นมาได้เลยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยเขาก็เหมือน mark จุดว่าจะเอาจุดไหนนะครับ แล้วก็ Import มาได้ มันจะมีพวกตึกอาคารที่เป็นบล็อกบล็อกกล่องๆน่ะมาพร้อมด้วยเลยนะครับผม แต่มันใช้ได้กับของแท้นะของถูกลิขสิทธิ์นะครับ พวก crack เนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับ มี Street Map นะพวกดียิ่งขึ้นนะครับว่า ก็มี Animatic พวกเนี้ย อันเนี้ยเวลาคนทำงาน present พวกเนี้ยได้ใช้นะครับ มี library เพิ่มขึ้นมากกว่า 6,000 กว่าตัวนะครับผมพวกโมเดลต่างๆครับเขาว่าสามารถ Custom IES ได้ก็คือสามารถทำ IES เองได้แล้วนะ ก็ต้องดูว่ามันสามารถทำแบบพวก V-Ray Enscape ได้ไหมที่เรามีไฟล์ IES แล้วสามารถ Import เข้ามาได้เลยนะถ้าทำได้ก็จะดีมากนะครับโอเค หลักๆ ส่วนตัวผมยังมองว่ามันยังไม่ได้ต่างอะไรจากเดิมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่าผมอัปเดตไหมผมก็อัพนะครับก็อัพมาตามมาทุกเวอร์ชันแล้วนะครับ ตั้งแต่ 8 นะครับ ก็เดี๋ยวพอผมได้เล่นเดี๋ยวเอามาทำให้ดูนะครับ ทั้ง V-Ray ทั้งอะไรพวกเนี้ยครับ ต่อไป D5 นะครับ เพิ่งจะไลฟ์ไปสดๆเมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่ผมเพิ่งอัปเดตนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ จริงๆผมดูแล้วนะครับ ตัว D5 เนี่ยเรียกว่าสุดสุดจริงๆนะครับ อัปเดตรอบนี้นี่แบบว่าดีมากๆเลยนะ ถ้าดูนะครับ เรื่องแสงเรื่อง HDR ใหม่ๆที่เขาให้มาเนี่ย ไม่แพ้ตัวอื่นๆเลยนะครับผม เนี่ยดีมากๆครับ ตัว 1.7.1 นะครับผมเนี่ยมี HDR ใหม่ที่อัปเดตมา <coughs> นะครับ HDR ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย มีโมเดลอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วเราสามารถเลือกขนาดโมเดลได้ด้วย โอ้โห ถือว่าโอเคเลย สามารถมันสร้างแคตตาล็อกของตัวเองได้ด้วยนะครับ ก็อัปเดตได้เลยนะครับผมตัว D5 เนี่ย ผมก็ อัปเดตใหม่ของ D5 ก็จะส่วน เท่าที่ดูจะมีอัปเดตแค่ตัว HDR ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นเรื่องของพวก Fog Effect ด้วยที่อัปเดตขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยโอ้โห สวยเลยนะครับ สวยแล้วก็ดีเลย สำหรับงานภายนอกนะครับ ดีมากๆนะครับ ผมว่าสู้กับพวก V-Ray ได้เลยนะสำหรับแสงพวกเนี้ยมันดีจริงๆนะไว้เดี๋ยวผม ทำภายนอกให้ดูแล้วกันนะไว้ หาโมเดลสวยๆก่อนนะครับเนี่ย ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดขายคือ HDR ใหม่นะครับ ก็พวกต้นไม้หญ้าเนี่ยที่ดีอยู่แล้วก็ยังดีอยู่นะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ นะแล้วก็จุดขายเดิมของเขาคือตัว Ray หรือตัว RTX นะครับที่ เขารองรับนะครับแต่ว่า ค่าที่ผมลองใช้ดูนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมใช้ตัว RTX ไม่ใช่ตัวท็อปด้วยนะ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ก็เลย เวลา preview เนี่ย มันจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะต้องอัปเดตไปจากตัวท็อปให้มันสุดๆนะครับ น่าจะอัปเดตได้แบบ เป๊ะๆให้มันแบบเหมือน render เลยนะครับ HDR ค่อนข้างสวยสวยมากๆนะครับ ก็จะมีเท่านี้ครับตัว D5 มันไม่ได้อัปเดตอะไรมาก ต่อไปตัวสุดท้ายตัว Enscape นะครับ 2.9 แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ไปดูกัน Enscape ครับ Custom Asset โอเค โอเคสำหรับ Enscape นะครับ ตัว 2.9 นี้อัปเดตใหม่ก็ พัฒนามา เหมือนจะนิดหน่อยก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าตัว Enscape เนี่ยเขาพัฒนามาตลอดนะครับผม ก็ให้ดูคือพัฒนาแก้จุดนั้นจุดนี้มาเรื่อยๆนะครับ อัปเดตทีก็อาจจะพัฒนาจุดด้อยจากเวอร์ชันก่อนมา 1-2 อย่างหรือ 2-3 อย่างนะก็พัฒนาเรื่อยๆนะใน 2.9 เนี่ยที่เห็นพัฒนาขึ้นมาก็คือ จะมีในเรื่องของตัว Asset นะครับที่เราสามารถทำขึ้นมาเองได้แล้วเก็บไว้ใช้ นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ displacement นะครับ ก็คือมันจะคล้ายๆ bump นะ แต่ว่ามันจะให้detail ที่มากกว่า bump นะครับ material ที่มันเรียบๆเนี่ย มันจะมีความลึกความนูนความ ชิดชัด ความ ลึกตื้นหนาบางเนี่ย มากขึ้นนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีการเพิ่ม โมเดลพวกฟิตเนสเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเนี้ยตัว เพิ่มวิดีโอใน Material ได้แล้วนะครับผมเวลาเราอาจจะ ทำ Animation Present Billboard พวกเนี้ยเนี่ย ทำได้แล้วนะครับผมก็ ถือว่าเป็นอัปเดตที่ดีนะหลักๆ Enscape ก็เท่านี้นะผมก็ มาสรุปโดยรวม ทั้ง 4 ตัวนะครับ ก็เป็น 4 ตัวที่ผมสอนในช่องนะครับ แล้วก็เป็น 4 ตัวที่ใช้ บ่อยๆนะครับ ผมอาจจะมี D5 ที่ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ได้ใช้บ้างครับ ตัวหลักที่ผมใช้คือ V-Ray นะครับ ตัว V-Ray จะมีอัปเดตจะไม่ได้อัปเดตถี่เหมือนตัว D5 กับตัว Enscape นะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยจะอัปเดตแค่ 1-2 ครั้งนะครับ ต่อเวอร์ชันประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้าที่ดูก็ถือว่ามีการอัปเดตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะพอสมควรนะ ถ้าเท่าที่ดูใน present นะครับ ก็ ใช้จริงเนี่ยผมมองว่าก็น่า จะดีกว่าเดิมนะครับ ผมน่าจะโอเคกว่าเดิมนะในเรื่องของ Real Time Render นะครับน่าควรที่จะทำให้ดีกว่านี้ แล้วก็เรื่องของ UV นะครับ ที่มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมา ผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้ ตัว V-Ray นะ แล้วก็เรื่องระยะเวลาในการ render นะ เท่าที่ดูจากคนที่ลองมาแล้ว เขาบอกว่าเหมือนจะ render ได้ ไวขึ้น นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ส่วนตัว Lumion เนี่ยLumion หรือ Lumion เนี่ยครับ อัปเดตของเขาเนี่ยค่อนข้างอลังการเลยนะ แต่จริงๆก็ถ้าใครดูมาทุกเวอร์ชันหรือใครใช้มาตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันไม่ได้อัปเดตอะไรมากครับ แค่เหมือนเพิ่มโมเดลเพิ่มรถอะไรเข้าไปเนี่ยก็ มันมีคนบ่นๆกันเหมือนกันนะด้วยจริงๆมันก็ อัปเดตไม่ได้ต่างจากพวก Enscape D5 เลยแต่ว่าที่มันต่างกันคือเรื่องราคานะครับ คือตัว Lumion 11 Lumion พวก Lumion เนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะครับ ฉะนั้นเวลาอัปเดตทีเนี่ยคนก็จะค่อนข้างคาดหวังเยอะพอสมควรอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพออัปเดตมาเท่านี้RTX ก็ไม่รองรับเหมือนโปรแกรมอื่นๆเนี่ยก็ น่าโดนวิจารณ์ไปพอสมควรนะครับ ส่วนตัว D5 เนี่ย D5 ตัวเนี้ยมันก็อัปเดตตลอดนะครับผม อัปเดตเรื่อยๆเลยนะ ไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้แบบ นานๆทีอัปนะ อัปเดตเรื่อยๆ แก้จุดบกพร่องของตัวเองครับจนมาถึงตอนนี้ 1.7 แล้วนะครับ แล้วก็ คนที่ไม่ได้เสียตังค์ซื้อเนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ในเรื่องของโหมดภาพนิ่งอย่างเดียวนะครับ สามารถอัปเดตได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ อัปเดตใหม่นี้เขาจะเน้นเรื่องของ HDR กับเรื่องของ Fog เป็นหลักนะครับ ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆอ่ะตัวโปรแกรมเนี่ยมันดีตั้งแต่ออกมาแล้วนะครับ เท่าที่ดูนะครับ ไปดูในไลฟ์ได้เลยนะ ที่ผมเคยทำไปในภายนอกเนี่ย โปรแกรมมันค่อนข้างโอเคเลยนะ โอเค ส่วน Enscape ก็ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ โอเค ยังไงก็ถ้ามันอัปเดตแล้วก็ผมได้ตัวมาลงเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูนะครับผม แล้วก็ ไลฟ์หน้านะครับ ใครที่ทักมา ให้สอนเรื่องอะไรก็เดี๋ยวจะ ทยอยทำให้นะครับ จะมีที่ พันไว้จะมีทำ Enscape ภายนอกให้ดูสักหนึ่งซีนนะครับ แล้วก็ จะมีทำ proxy ของ V-Ray นะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูว่าผมจะ ทำวันไหนบ้างนะครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะมาไลฟ์เหมือนเดิมในช่วงบ่ายๆเที่ยงๆ ช่วงเวลาประมาณนี้ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่า ไม่ได้อัปเดตไม่ได้ตามก็มาดูคลิปนี้ทีเดียวไปเลยแล้วกันนะครับ ก็ดูผม พูดอธิบายอะไรต่างๆนานานะก็เอาไปตัดสินใจดูนะครับ ว่าเวอร์ชันหน้าเราควรจะ ใช้อะไรดีไปที่ทางไหนดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ